안 녕하 세 요
อันยองฮาเซโย กลับมาพบกับเจี๊ยบและป่ายอีกเช่นเคยนะคะกับ
ช่วง KpopTimemachine
KpopTimemachine
วันนี้เราจะมาทำวงอะไรคะคุณเจี๊ยบ
เราจะมาทำวง TeenTop เบฟซาวนะคะ
เยอะ
TeenTop
เดบิวต์เมื่อ 2010 ซึ่งฉันยังเป็นเด็กกระโปรงอยู่
ใช่ค่ะ ฉันก็ยังเป็นเด็กกระโปรงเหมือนกัน 2010 นะคะ
เออ
ก็คือ
เหมือนจะแบบ
ฉันโดน TeenTop ตกมาเพราะเพลง Crazy Crazy ก็รู้เลยนะว่าช่วงแบบว่าเพลงที่สองต่อไปเพลงที่ฉันชอบฉันจะทำเพลงอะไร
Crazy เลยเนี่ย
ก็คือ Crazy นั่นเอง
ส่วนฉันยังไม่มีเพราะว่า
อ่ะ
ไม่ได้ตาม
ใช่เพราะป่ายไม่ได้ตามไม่ได้รู้จัก งั้นเดี๋ยวฉันจะนำเสนอสักหนึ่งเพลงให้ป่ายเป็นเพลงที่ฉันชอบลองลงมาจาก Crazy แล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวไปดูเพลงแรกกันก่อนดีกว่านะคะ เพลงเดบิวต์ของ TeenTop
Let's go
ตั้งใจเรียนหนึ่ง
ทั้งห้องมีแค่นี้แหละ โอ๊ะ
เฮ้ยโมโหหลายอะคุณ
ใจเย็นนะคุณพี่ แล้วคือลุกขึ้นมาเต้นอะแต่คนอื่นไม่สงสัยแบบไม่หันมามองเลยอะ
คุณครูว่าไงอะ
널 좋아했기에 난 박수를 친다. 넋 나간 사람처럼 웃고 박수를 친다. 사랑했기에 모든 걸 다 줬기에
ชอนจีก็คือ คนนี้ชื่อชอนจีจ้ะ ฉันชอบ I love
I love เลยเหรอ
I love
뭔가를 잃어버린 것처럼 난 서 있다. 생각해내서
แต่ฉันจำไม่ได้ว่าคนไหนชื่อลิกกี้ คนไหนชื่อเอลโจ ปัญหา
ก็สมัยหนึ่งอะเนาะ สมัยเมื่อนานมาแล้ว
อันนี้แครบแครบแครบพี่แครบ
อืม
หัวจะหลุดหนึ่ง
หัวหลุดเลยมั้งคุณพี่ หลังจากเต้นเพลงนี้จบคือเข้าหาหมอเลย เว้ยคุณพี่คนนี้น่าคุ้น
ชอนจีจ้ะ มันนางเคยเล่นซีรีส์มั้ง
ๆเออ
ฉันชอบสูทนี้มาก เสื้อนักเรียนอะโปโลที่ดืออะพี่สาว
แบบ high school
อ๋อ ตัวเล็กเนี่ยชื่อลิกกี้
น้องตาเล็กตาน้อยน่ะเหรอ
ส่วนแอลโจน่าจะคนนี้ คนที่สามอะ ไม่ใช่ คนไหนวะ
เต้นแรงเหมือนกันนะ
แรงอยู่
ใส่แว่นอีกแล้ว
โอ้โห
สมัยหนึ่งทรงผมมันก็ต้องแบบนี้นะ
ต้องแบบว่าตั้งตรงแหลมต้องแหลม
เป็นแบบ อารมณ์ประมาณแบบหงอนไก่อะรู้จักปะ
ใช่ต้องมีต้องมา Crazy
ปวดหัวเลยจ้ะ ต้องเล่นนิ้วสมัยนั้นอะ
ต้องแบบกรีดกลายหนึ่ง
<laughs>
กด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 
กลัวเขาตกลงมาเหลือเกิน
<laughs> ฉันชอบชันจีมาก I love my main
ก็พอจะรู้นะ
เนี่ยคนนี้ชื่อเอลโจ ไอ้เจ้าตัวเล็กอะชื่อลิกกี้
ไอ้เจ้าอะไรน้อง
ผมจะแหลมไปไหนอะมันจะแทงคนข้างๆเอาเด้อ
ดูดิดูดิแล้วแหลมไปยันข้างหลังอะ สมัยนั้นนะเธอไม่แหลม้ไม่ได้
โอ ยก็นิดหน่อย
หกหนุ่มหกมุมวาสละ
박수จ้ะชื่อเพลงแครปจ้า
ก็
จบไปแล้วนะจ๊ะเพลงเดบิวต์จ้า
เป็นอะไรที่กลัวเขาตกลงมามากกับการเต้นเพราะว่า ใส่อารมณ์กันเหลือเกิน
หัวคือแบบโอ้โอ้โอ้ปวดคออยู่อ่ะป่า
เนี่ยแหละอันซึ่งก็คือหาหมอเลย
อ่ะ ยิ่งกว่า เอาละค่ะก็เดี๋ยวมาเจอกันกับเพลงที่สองเป็นเพลงที่เจี๊ยบชอบนะคะเป็นเพลงที่ฉันแบบ crazy สมชื่อเพลงเพราะว่าอะไรฉันโดนตกจากเพลงนี้ก็คืออีรายการเพลงรายการเดิมที่ฉันเคยบอก
อืมอืมอืม
นะคะเปิดทุกวัน
ชื่อรายการอะไรก็ไม่รู้
Asian Holic ฉันจำได้
อ่ะ
เปิดให้ฉันฟังทุกวันแล้วก็เพลงนี้ก็วนมาฉันรัก I love มันเพราะและฉันก็โดนนีเอลตกในที่สุด
เหมือนจะ love ทุกคนทุกวง ที่ผ่านมา
ฉัน ถ้าฉันเลือกมาแสดงว่าฉัน love <laughs> ไปดูจ้ะ
อาเบื่อจริง แล้วก็เกิดปัญหาเอง คุณพี่ไปเดินตามเขาทำไมล่ะแล้วชุดอะ
내 여자친구가 되어줄래?
ความระโยงระยางของชุดอะ
นิดหน่อย
아니.
นางเอกแต่งตัวแบบ
มาขอเขาเป็นแฟนเขาปฏิเสธหนึ่ง
นกนี่ก็คือบินแบบโดยไม่ได้ตั้งใจ
แล้ว
เพื่อน
มาปวดหัวอะไรข้างหลังก่อนตอนแรก นี่ที่ผู้หญิงปฏิเสธเพราะอะไรมีเพื่อนตามมาเป็นพรวนค่ะ
มีเพื่อนแบบนี้ประเด็น วีกลัวสะดุดสายเสื้ออะไรอย่างเงี้ย ดีเจหนึ่ง
อีแคปหนึ่ง
อื ใส่แว่นอีกแล้วเหรอ จีชอบ เป็นการกระโดดที่แบบไม่ได้แบบว่าเขินขี้เกียจนะ เหมือนหมดแรงแล้วก็กระโดดไปอะไรเงี้ย เฮ้ย ต้องเวฟหน่อยนะแต่เคยฟังเพลงนี
ฉันชอบมาก้และฉันก็เต้นบ่อยมาก
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
สับสับเบรกกิมมาฮอ สับสับเบรกกิม
นี่ฉันชอบทาแล้วก็ขา
ฉันตกหลุมรักนีเอลสุด
ไม่ทันแล้วคุณพี่ อืม ไอเสื้อที่แบบแปะดงแปะดาวอะไรเงี้ยสมัยนั้นก็ต้องมี
ๆต้องมีต้องมา
ต้องกระโดดนิ้วก้อยเลยนะ
ต้องก็เดี๋ยวนิ้วก้อย
อาเดีย แรปแบบดูเดือดเหมือนไปโกรธใครมา
นิดหน่อยต้องมี
โอ๊ยหมวกแบบ
<laughs> มึงมีปัญหากับอ c เซสซอรี่บนหัวนะไป
หมวกบางใบมันก็แบบว่า <laughs> มันก็ไม่ควรมันก็ <laughs> แต่พี่เขาก็ใส่แล้วรอดแหละแต่ว่ามันก็แบบว่านะ
วิ่งตามรถเมล์ทำไมอ่ะไม่แบบว่า
ไม่ขึ้นรถเมล์ไปเลยล่ะ <laughs> โอ้โหแสดงว่ารถเมล์ต้องขับช้าขนาดไหนอะ
อ่ะเออเนี่ย
อืมรับบทเป็น
ถ้าเป็นรถเมล์ที่ไทยก็คือ
ไปแล้ว ไม่ทัน
หล่อนไม่มีสิทธิ์ได้วิ่งตาม
ยิ่ง68อ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ยิ่งกว่า
อืม
อืม
ต้องมีเล่นเสียงชัก
จะกัก I mean to baby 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 เข้ามา
แล้วไปตาม
มา ฉันฝึกเต้นแบบจริงจังมากนะเพลงเนี้ย
เต้นยากอยู่นะ ไอเวฟตอนเมื่อกี้
เออ สับสับเบรกกินมาฮาร์ด ถ้าวงเนี้ยเป็นอะไรกับคอมากไหมอะ
ปวดคอ
ตั้งแต่เพลงแรกแล้วไง
เป็นท่าบริหารคอ
바보.
ทาโบ
ครับผมโดนด่าไปหนึ่ง
친구들 앞에서 부끄럽게.
เออเพื่อนตามมาเยอะขนาดนั้นแล้วกูจะไปกล้าไอ้นี่ได้ยังไงอ่ะ เออมันเขินไงมึงเพื่อนโอ้โหมึงจะมา
แล้วดูเพื่อนแต่ละคนเนี่ย
<laughs> มึงจะมาขออีกเป็นแฟนหรือเพื่อนมึงตามมาเป็นพรวน
แล้วดูเพื่อน
ดูดิอย่างกับบอยแบนด์
บอยแบนด์ เดี๋ยวข้อขนาดแค่เขินยังเก๊กอะคิดดูดิ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
พระเอกอนิเมะเนี่ยดู
เออ
พระเอกอนิเมะบอก คุณพี่
เป็นอะไร ลิกกี้
หมวกอะ
อื
Go โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว
เอ้า
หนึ่ง
คิดว่ากลับรถจริง เป็นพี่แกล้งฉันเหรอ
เออ
อืมเอ้า
โคตรเท่อันเนี้ย อารมณ์เหมือนแบบ spoil เพลงถัดไปป้าอะไรไม่รู้
ไหน
ผู้ชายกับเสื้อยืดขาวอะ
แล้วสมัยนั้นก็ต้องแบบพื้นเปียก ก็ไม่เข้าใจ
กลัวลื่นเหลือเกินพี่สาว
แล้วดวงนี้เต้นแรงนะ
เนาะ ใดๆอ่ะป่าย
โอ้โอ้โอ้เปียกมือเปียก
<laughs> น้ำหยดถึงมือเลยปะหนึ่ง
ก็
จบไปแล้วเพลงที่ฉันชอบนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นเพลงที่ฉันอยากจะนำเสนอให้ป่าย
โอเค
ดีดู นะคะนี้ชื่อเพลงว่า Miss_Right นะคะ เป็นเพลงที่ฉัน อยากนำเสนอให้ป่ายดีฟังฉันเชื่อว่าป่ายจะต้องชอบป่ายจะต้องพีกเลย
เพลงได้เหรอ โอเคไปฟังเลยดีกว่า ปรัดเอ้าเข้าคุก เพลงนี้คือเข้าคุกเหรอ
เข้าคุก
โดนนางเอกเอ็มวีเมื่อกี้โทรแจ้งตำรวจ
<laughs> กูข้ามค่ะพี่สาว
ขนาดอยู่ในคุกยังขี้เก๊กกันเลยแต่ละคนอะแบบว่าแต่งตัวขี้เก๊กกันแบบอย่างมากอะ
สูตรงี้อย่างสู
<laughs> เอ้า
TeenTop is back day
เอาเมื่อกี้นึกว่ามาแนวเท่
น่ารักเฉย
ๆอุ้ยเพลงนี้คุ้นคุ้น
ลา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 มึงต้องเคยฟังอยู่แล้วอีรายการนั้นเปิดบ่อย
เปิดอีกแล้วเหรอ
<laughs> เปิดอีกแล้ว
ถ้าเปิดดูเพลงเลยมั้งน่ะ แมสจะไม่ใส่กระถอดออกมาเถอะ ไว้ตรงคางแล้วมันแบบ อุ้ยผมสีสวยจังเลย
ปากซีดไปอ่ะเนี่ยเอ้ย อันนี้เอลโจเอลโจ
คือในห้องมีผู้หญิงคนเดียว
จริง
อะไรก็เป็นไปได้นะ
อะไรก็เป็นไปได้ใน MV อ่ะ
<laughs> อันนี้คือ7 วัน 7 สีบอก
ไม่ seven seven day
แต่มี6 คน
ยะเฮโยลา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 
อ่า
ลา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 เคยฟังไง
เออแล้วฉันก็ชอบนะ
บอกแล้ว ลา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 ถ้าเต้นเหนื่อยนิดหน่อย
แต่ ชุดน่ะ Crazy จริงค่ะหมายถึงพวกคุณน่ะ Crazy
เอาเมื่อกี้ยังอยู่ในโรงเรียนอยู่เลยเข้าคุกอะไร
โดนจับ
มันจะไม่รู้อะไรขนาดนั้นนะ
ก็ไม่รู้เลยไงไม่รู้แบบไม่รู้ เป็น MV ที่ จับต้นชนปลายไม่ถูกว่าจะน่ารักหรือว่าจะเท่หรือว่าจะอะไร
หรือว่าจะหมอลำก๊อตจักรพันธ์
ชุดได้ <laughs> เขาแบบว่าความปีกนก
อ่ะแล้วมึงดูผู้ตรงที่ข้อมือตรงมือจะต้อง
ขนนก เยอะอ่ะ
เอา แล้ว
จะทำอย่างไร ไอ้พวกนี้ ไอ้พวกแบดบอย แซงมามองไม่เห็นเหรอ
ตอแหล่หนึ่ง
ส่วนพี่
อะไร
อ่ะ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 
วะอ่ะ อืม แม่ด่านะเนี่ย
ด่าเลยฟาดด้วยไม้แขวนเสื้อ โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห แต่ผู้หญิงก็ไม่เว้นนะปาแรงอยู่เมื่อกี้
ไม่เว้นอยู่แล้วไม่สนใจใยดีจ้ะ
ใครเก็บ
คินแซงมอรีคืนยอผู้หญิงผมยาว
อืม
จับต้นชนปลายไม่ถูก
เป็น MV ที่แบบ
จะหล่อจะน่ารักจะเท่จะอะไรก็ไม่รู้เลือกไม่ได้
หมอลำแบบ <laughs>
แต่ว่าใดๆเพลงดือ
ดือจีลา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 
ลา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  ลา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 
ลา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  พลิกเลยเพลงนี้อุ๊ยอุ๊ยมาเพลงนี้เลยจะกลับไปฟังอีก
พลิกเลยเหรออีกแล้วเหรอ
เออ
เอ็มแบ็กอันที่แล้วตอนที่ถ่ายเอ็มแบ็ก นางก็ไปพีค โมนาลิซา
พลิกเลย
นี่แบบพลิกเลย
ฟังแบบว่า เดี๋ยวต้องไป cover ซะหน่อย cover
cover เลยเหรอโมนาลิซาเลยเหรอ
cover เลย ร้องยากด้วย
ตืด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 
มีซับไทยให้ไหมอะแบบว่าแปลไทยอะ
แปลไทย
เออ
ไม่มี
หายาก
ไปหาเอง โอเคนะคะ ก็จบไปแล้วสำหรับ TeenTop นะคะ เป็นไงบ้างคะ รู้สึก peak ไหม
รู้สึก
peak เหมือนป่ายไหม
คิดถึง
นั่นแหละจ้ะ ก็จบไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใคร peak ก็ไปตามไปฟังได้นะจ๊ะ พิมพ์ไป TeenTop แล้วว่า peak เพลงอะไรก็พิมพ์ไป Crazy คือ number one the one and only นะคะ
เลยเหรอ
Miss_Right แล้วก็มีอีกอันนึงที่เป็น perfume อะไรสักอย่างหนึ่งอีกอันนึงแล้วก็ชังนันนานียาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละ อันนั้นก็พอเหมือนกันไปฟังดูนะคะ TeenTop ยืนหนึ่ง number one แล้วก็สุดท้ายขอฝากช่อง
ม้อบแม้บ'Girl ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรต่างๆทุกคน
อยากจะคุยด้วยอะไรต่างๆนะจ๊ะ อยากให้ทำวงไหนอะไรก็คอมเมนต์มาบอกกันได้จ้า
อยากทำ Q&A ถ้าไม่มีใครถามคือทำแบบ
เฮ้ย คำถามทีม
Q&A ทิป <laughs> ก็คือถามตอบกันเองอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนี้นะคะ ฝากด้วยจ้า สุดท้ายนี้ก็
อันยอง
บ๊ายบายจ้า